สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สี่ต่อหนึ่ง อิปสวิชทาวน์แพ้กับเอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง ฟูแล่มแพ้กับแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อสาม นิวคาสเซิลแพ้กับไบรตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ สองต่อสาม และบอร์นมัธก็เอาชนะอาร์เซนอลไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลมี สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นแมนซิตี้มี สิบเจ็ด คะแนน ที่สามเป็นอาร์เซนอลมี สิบเจ็ด คะแนน ที่สี่เป็นแอสตันวิลล่ามี สิบเจ็ด คะแนน ที่ห้าเป็นไบรตันมี สิบห้า คะแนน ที่หกเป็นเชลซีมี สิบสี่ คะแนน ที่เจ็ดเป็นสเปอร์มี สิบสาม คะแนน ที่แปดเป็นนิวคาสเซิลมี สิบสอง คะแนน ที่เก้าเป็นฟูแล่มมี สิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเป็นบอร์นมัธมี สิบเอ็ด คะแนน และที่สิบเอ็ดเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นคริสตัลพาเลซมี สาม คะแนน ที่สิบเก้าเป็นวูลแฮมป์ตันมี หนึ่ง คะแนน และที่ยี่สิบเป็นเซาท์แฮมป์ตันก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบ แอตเลติกบิลเบาเอาชนะเอสปันยอลไป สี่ต่อหนึ่ง โอซาซูน่าแพ้กับเรอัลเบติส หนึ่งต่อสอง คิโรนาแพ้กับเรอัลโซเซดาด ศูนย์ต่อหนึ่ง และเซลตาบิโกก็แพ้กับเรอัลมาดริดไป หนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาร์เซโลนามีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สองเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สามเป็นแอตเลติโกมาดริดมี สิบเจ็ด คะแนน ที่สี่เป็นแอตเลติกบิลเบามี สิบเจ็ด คะแนน ที่ห้าเป็นบียาร์เรอัลมี สิบเจ็ด คะแนน และที่หกเป็นเรอัลเบติสก็มี สิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเรอัลบายาโดลิดมีอยู่ แปด คะแนน ที่สิบเก้าเป็นบาเลนเซียมีอยู่ หก คะแนน และที่ยี่สิบเป็นลาสพามาสก็มีอยู่ สาม คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เจ็ด ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะโบคุมไป สามต่อหนึ่ง ไฟบวกเอาชนะเอาบวก สามต่อหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สองต่อหนึ่ง โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะไฮเดนไฮม์ สามต่อสอง ไมนซ์ศูนย์ห้าแพ้กับ อาร์ บี ไลป์ซิก ศูนย์ต่อสอง และบาเยิร์นมิวนิกก็เอาชนะสตุตการ์ดไป สี่ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมี สิบเจ็ด คะแนน ที่สองเป็น อาร์ บี ไลป์ซิกมี สิบเจ็ด คะแนน ที่สามเป็นไฟบวกมี สิบห้า คะแนน ที่สี่เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี สิบสี่ คะแนน ที่ห้าเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมี สิบสาม คะแนน และที่หกเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มี สิบสาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นซังเปาลีมีอยู่ สี่ คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโฮลสไตน์คินมีอยู่ สอง คะแนน และที่สิบแปดเป็นโบคุมก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด เจนัวเสมอกับโบโลญญาสองต่อสอง โคโมเสมอกับปาม่าหนึ่งต่อหนึ่ง เอซีมิลานเอาชนะอูดิเนเซ่หนึ่งต่อศูนย์ และยูเวนตุสก็เอาชนะลาซิโอไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นนาโปลีมีสิบหกคะแนน ที่สองเป็นยูเวนตุสมีสิบหกคะแนน ที่สามเป็นอินเตอร์มิลานมีสิบสี่คะแนน ที่สี่เป็นเอซีมิลานมีสิบสี่คะแนน และที่ห้าเป็นลาซิโอก็มีสิบสามคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเลเช่มีอยู่ห้าคะแนน ที่สิบเก้าเป็นมอนซ่ามีอยู่สี่คะแนน และที่ยี่สิบเป็นเวเนเซียก็มีอยู่สี่คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด แบรสเสมอกับแลนหนึ่งต่อหนึ่ง ไซเอเตียนแพ้กับลองศูนย์ต่อสอง และปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เอาชนะสตาร์บุกไปสี่ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ยี่สิบคะแนน ที่สองเป็นโมนาโกมีอยู่ยี่สิบคะแนน ที่สามเป็นมาร์เซยมีสิบสี่คะแนน ที่สี่เป็นลิวมีสิบสี่คะแนน ที่ห้าเป็นลองมีสิบสี่คะแนน และที่หกเป็นแรงก็มีสิบสี่คะแนนส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นตูรุสมีอยู่ห้าคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นมองโปลิเย่มีอยู่สี่คะแนน และที่สิบแปดเป็นอองเช่ก็มีอยู่สามคะแนน ผลฟุตบอลเอเรเดลซิลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เก้า สปาร์ตาเรตเตอร์ดัมเสมอกับอัลเมเล่สองต่อสอง อาร์เซนอักมากแพ้กับ พี เอส วี เอลเฟนหนึ่งต่อสอง อาร์ เค ซีวันไวท์เสมอกับทเวนเต้สองต่อสอง ไนเมเกนเอาชนะฮิลาวินสามต่อศูนย์ และโกเฮดอีเกิลก็แพ้กับเฟนูดไปหนึ่งต่อห้าส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นอูเทคมีสิบเก้าคะแนน ที่สามเป็นฟีนูดมีสิบหกคะแนน ที่สี่เป็นอาร์เซนอักมากมีสิบหกคะแนน ที่ห้าเป็นทเวนเต้มีสิบห้าคะแนน และที่หกเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมก็มีสิบสามคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นฮิลาวินมีอยู่แปดคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นอัลเมเล่มีอยู่สามคะแนน และที่สิบแปดเป็นอาร์เคซีวันไวท์ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเอ็ด เวสเตอร์โลแพ้กับคลับบรูซไปหนึ่งต่อสอง เซอร์เคิลบลุกเสมอกับเดนเดอร์ศูนย์ต่อศูนย์ และยูนิยงแซงกิรุสก็เสมอกับเกนไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเก้งมีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นรอยัลอันเวิร์ดมีสิบเก้าคะแนน ที่สามเป็นเกนมีสิบแปดคะแนน และที่สี่เป็นคลับบรูซก็มีสิบแปดคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็น โอ เอช ลูเวนมีสิบเอ็ดคะแนน ที่สิบห้าเป็นเซอร์เคิลบลุกมีอยู่เก้าคะแนน และที่สิบหกเป็นเบียร์ช็อต วี เอ ก็มีอยู่ห้าคะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด เซนต์จอห์นสโตนเอาชนะลอสเซาตี้ไปสามต่อศูนย์ ดันดียูไนเต็ดเอาชนะฮิเบอร์เนียนสามต่อสอง ฮาร์ตเอาชนะเซนต์มิเลนสี่ต่อศูนย์ เซลติกเสมอกับอาเบอร์ดินสองต่อสอง และมาเทเวลก็แพ้กับดันดี เอฟซีไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเซลติกมียี่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นอาเบอร์ดินมียี่สิบสองคะแนน ที่สามเป็นเรนเจอร์มีสิบหกคะแนน และที่สี่เป็นดันดียูไนเต็ดก็มีสิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นคิวมานอกมีอยู่หกคะแนนที่สิบเอ็ดเป็นฮาร์ดมีอยู่ห้าคะแนนและที่สิบสองเป็นคิวเบเนียนก็มีอยู่ห้าคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เก้าเคเซริสปอร์เสมอกับกาซีอัมเตสสองต่อสองแทบซันสปอร์เอาชนะอิสตันบูลบาซาเซเคียหนึ่งต่อศูนย์อียิปต์สปอร์เอาชนะเกสเทเป้หนึ่งต่อศูนย์และอันตันยาสปอร์ก็แพ้กับกาลาตาสไลไปศูนย์ต่อสามส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นกาลาตาสไลมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนที่สองเป็นซัมซุนสปอร์มีอยู่สิบแปดคะแนนที่สามเป็นเบซิกตักมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนและที่สี่เป็นเฟเนเบเช่ก็มีสิบหกคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเจ็ดเป็นเคเซริสปอร์มีอยู่ห้าคะแนนที่สิบแปดเป็นฮาเตสปอร์มีอยู่สามคะแนนและที่สิบเก้าเป็นอาดานาเดมิสปอร์ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เจ็ดอัลราเอสเสมอกับอัลเวดาสองต่อสองดามัก เอฟ ซี เสมอกับอัลทาวอนสองต่อสองและอัลอิติฮัดก็เอาชนะอัลคาดิซิยาไปสามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลฮิลาลมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนที่สองเป็นอัลอิติฮัดมีสิบแปดคะแนนที่สามเป็นอัลนาเซอร์มีสิบเจ็ดคะแนนที่สี่เป็นอัลชาบับมีสิบสองคะแนนและที่ห้าเป็นอัลทาวอนก็มีสิบเอ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นอัลคูรุตมีสี่คะแนนที่สิบเจ็ดเป็นอัลอุกดุกมีสี่คะแนน และที่สิบแปดเป็นอัลฟาเตก็มีอยู่สามคะแนนนะครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างนะครับเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่สิบนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แพ้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ไปสองต่อสามลำพูนวอริเออร์แพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่งและเมืองทองยูไนเต็ดก็เสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนที่สองเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนที่สามเป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีสิบแปดคะแนนที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีสิบห้าคะแนนที่ห้าเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี มีสิบห้าคะแนนและที่หกเป็นเมืองทองยูไนเต็ดก็มีอยู่สิบสามคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีอยู่หกคะแนนที่สิบห้าเป็นระยอง เอฟ ซี มีอยู่ห้าคะแนนและที่สิบหกเป็นนครปฐมยูไนเต็ดก็มีอยู่สี่คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เก้าชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะมหาสารคาม เอฟ ซี ไปสองต่อศูนย์ชัยนาทฮอร์นบิลแพ้กับแพร่ยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่งนครศรียูไนเต็ดแพ้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดหนึ่งต่อสามโปลิศเทโร เอฟ ซี แพ้กับกาญจนบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อสองและตราด เอฟ ซี ก็เสมอกับลำปาง เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนที่สองเป็นชลบุรี เอฟ ซี มีอยู่สิบเก้าคะแนนที่สามเป็นมหาสารคาม เอฟ ซี มีอยู่สิบหกคะแนนที่สี่เป็นอยุธยายูไนเต็ดมีสิบสี่คะแนนที่ห้าเป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มีสิบสามคะแนนและที่หกเป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดก็มีอยู่สิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นพัทยายูไนเต็ดมีอยู่เจ็ดคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นจันทบุรี เอฟ ซี มีอยู่เจ็ดคะแนนและที่สิบแปดเป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสาม คาชิวะเรโซเสมอกับมาชิดะเซเวียไป หนึ่งต่อหนึ่ง คาชิมะแอนเลอร์เสมอกับอาวิสปาฟุกุโอกะ ศูนย์ต่อศูนย์ นาโกย่าแกรมปัสแพ้กับคอนซาโดเลซัปโปโร ศูนย์ต่อสอง เกียวโตแซงกาเอาชนะซากันโทสุ สองต่อศูนย์ เซเลโซโอซาก้าแพ้กับจูบิโลอิวาตะ หนึ่งต่อสอง โชนันเบมาเล่เอาชนะซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา สองต่อหนึ่ง และโตเกียวเวอร์ดี้ก็เอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์ไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นซันเฟรชเช่ฮิโรชิมามี หกสิบห้า คะแนน ที่สองเป็นวิสเซลโกเบมี หกสิบสี่ คะแนน ที่สามเป็นมาชิดะเซเวียมี หกสิบ คะแนน และที่สี่เป็นคาชิมะแอนเลอร์ก็มี ห้าสิบสี่ คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นจูบิโลอิวาตะมีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นคอนซาโดเลซัปโปโรมี สามสิบสอง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นซากันโทสุก็มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบ คาร์ดิฟเอาชนะพลีมัธไป ห้าต่อศูนย์ ลูตันทาวน์เอาชนะวัตฟอร์ด สามต่อศูนย์ เพรสตันเอาชนะโคเวนทรี หนึ่งต่อศูนย์ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่งต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้เสมอกับนอริช หนึ่งต่อหนึ่ง ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้กับพอร์ตสมัธ หนึ่งต่อสอง มิดเดิลสโบรแพ้กับบริสตอลซิตี้ ศูนย์ต่อสอง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้กับเบอร์ลี่ ศูนย์ต่อสอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะสวอนซี หนึ่งต่อศูนย์ และมิลวอลก็เสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเบอร์ลี่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สองเป็นซันเดอร์แลนด์มี สิบเก้า คะแนน ที่สามเป็นลีดยูไนเต็ดมี สิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี สิบเก้า คะแนน ที่ห้าเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมี สิบแปด คะแนน และที่หกเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็มี สิบแปด คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นคาร์ดิฟมีอยู่ แปด คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นพอร์ตสมัธมีอยู่ แปด คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ แปด ซิตาเดล่าเสมอกับโคเซนซ่า ศูนย์ต่อศูนย์ ซุตเตโลอันโตแพ้กับปิซ่า หนึ่งต่อสอง ซาไลนิตาน่าแพ้สเปเซีย ศูนย์ต่อสอง โมเดนาเสมอกับปาเลโม สองต่อสอง และเบชาก็แพ้กับซัสโซโลไป สองต่อห้า ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปิซ่ามีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ที่สองเป็นสเปเซียมี สิบเก้า คะแนน ที่สามเป็นซัสโซโลมี สิบแปด คะแนน และที่สี่เป็นยูเวสตาเบียก็มี สิบสี่ คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นคาราเลเซ่มีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นโฟเซโนเน่มีอยู่ หก คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นโคเซนซ่าก็มีอยู่ หก คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เก้า เล่นกินสบวกแพ้กับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไป ศูนย์ต่อสาม เพลเซนมุนสเตอร์เสมอกับเอลสแบก หนึ่งต่อหนึ่ง ฮันโนเวอร์เอาชนะชาเก้ศูนย์สี่ หนึ่งต่อศูนย์ และไกเซอร์สลอเทิร์นก็เอาชนะพาเดบอลไป สามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่สองเป็นมาเดบวกมี สิบหก คะแนน ที่สามเป็นคันเซลูมี สิบหก คะแนน และที่สี่เป็นพาเดบอลก็มี สิบหก คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นไอทัดบลอชไวมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นเพอร์เซนมุนสเตอร์มีอยู่ หก คะแนน และที่ สิบแปด เป็นเลนเกนสบวกก็มีอยู่ สี่ คะแนน และผลฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบ มาลากาเสมอกับเลอโอเบโดศูนย์ต่อศูนย์ ลาคอลุญญาเสมอกับเอโดเซ่หนึ่งต่อหนึ่ง คาสเตยอนเอาชนะเลบันเต้สองต่อศูนย์ กรานาดาเอาชนะเตเนริเฟ่สี่ต่อศูนย์ และมิลันเดสก็เอาชนะเออีบาไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่ยี่สิบคะแนน ที่สองเป็นมิลันเดสมีสิบแปดคะแนน ที่สามเป็นเลออซาราโกซามีสิบหกคะแนน และที่สี่เป็นอูเอสกาก็มีสิบหกคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นลาซิงเดฟลอนมีอยู่เก้าคะแนน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นกาตากิน่ามีอยู่หกคะแนน และที่ยี่สิบสองเป็นเตเนริเฟ่ก็มีอยู่ห้าคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ